ไฟต์นี้วัดกันที่จุดนี้ ก้องธรณี ลับหมัดพิเศษท้าชน อัสลามจอน ศึก ONE ก้องธรณีสอ สมหมาย นักชกเจ้าของตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับ 4 ของแรงกิง ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ จากเพชรบูรณ์เข้ารับการฝึกวิชามวยสากลกับครูมวยชาวต่างชาติ เพื่อเตรียมรับมือกับสปีดอันจัดจ้านของอัสลามจอนออติคอฟคู่ชกไร้พ่ายจากอุซเบกิสถานที่จะสู้กันภายใต้กติกามวยไทย รุ่นฟลายเวทในศึก ONE Fight Night 36 ซึ่งจะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในช่วง prime time อเมริกาตรงกับช่วงเช้าเวลา 8 นาฬิกาในวันเสาร์ที่ 4 ต่อ คอ นี้ เพราะรู้ดีว่าคู่ชกอย่าง อัสลามจอนมีจุดเด่น เรื่องความคล่องแคล่วว่องไว ก้องธรณีจึงเข้ารับการฝึกพิเศษกับครูมวยชาวต่างชาติ เพื่อนำทักษะจากมวยสากลมาแก้ทางสปีดอันจัดจ้านของคู่ชกผู้ไม่เคยแพ้ใครตลอดการชกระดับอาชีพ 22 ไฟต์โดยตอนนี้เขาได้ย้ายจากค่าย PK แสนชัยกลับมาเก็บตัวซ้อมที่ค่ายสอ สมหมายต้นสังกัดแล้ว ไฟต์นี้ผมโฟกัส เรื่องการออกอาวุธและฟุตเวิร์กให้เร็วขึ้น เพื่อรับมือกับความไวของอัสลามจอนนอกจากนี้ผมยังได้ฝึกหมัดกับครูมวยต่างชาติทำให้หมัดคมขึ้นเข้าออกไวขึ้น และได้จังหวะการชกแบบมวยสากล ซึ่งสามารถปรับใช้กับมวยไทยได้ดีครับ จุดอ่อนของอัสลามจอนคือการเข้ามวยค่อนข้างหลวม ซึ่งผมจะพยายามหาจังหวะตอบโต้กลับไปรวม ถึงการเล่นลูกตื้อที่ผมถนัดกว่าน่าจะเบียดเขาได้ในเกมยาว ผมมั่นใจว่าความแข็งแกร่งเหนือกว่าแน่ และแม้ว่าเขาจะมีอาวุธหนักเคยกดน็อกคู่ชกใน ONE ลุมพินีมาแล้วถึง 4 คนแต่ผมมั่นใจว่ารับมือได้ส่วนสไตล์การชกกวนๆของเขาวิธีรับมือคืออย่าไปตกใจและผมอาจจะมีกวนกลับไปบ้างต้องไปรอดูบนเวทีครับในไฟต์นี้ก้องธรณีจะต้องขึ้นชกโดยวางตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับ 4 ของแรงกิง ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทของตัวเองเป็นเดิมพัน ซึ่งเจ้าตัวให้คำมั่นสัญญาพร้อมสู้สุดใจหวังอัดอัสลามจอนลงไปกองให้ได้เพื่อยืนหยัดอยู่ในแรงกิงของรุ่นนี้ที่อัดแน่นไปด้วยนักชกระดับโลกต่อไป ไฟต์นี้สำคัญมากเพราะถ้าเกิดแพ้ผมอาจจะหลุดจากแรงกิง ผมคิดว่าไม่ผมก็เขาจะต้องถูกหามลงเปลแน่นอนใครพลาดก่อนก็ร่วงแต่ผมจะเป็นคนส่งเขาลงเปลเอง ผมจะพยายามทำให้เต็มที่เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายคือการเป็นแชมป์โลก ONE มวยไทย รุ่นฟลายเวทครับ ถึงอัสลามจอนจะยังไม่แพ้ใครใน ONE แต่วันนั้นเขาอาจจะแพ้ผมก็ได้เดี๋ยวไฟต์นี้ได้รู้ว่าของจริงเป็นยังไงแล้วเจอกันครับ ติดตามรับชมการถ่ายทอดสดศึก ONE Fight Night 36 ผ่านทาง Watch sanook.com บางประเทศ Facebook YouTube ONE บางประเทศ เริ่มคู่แรกเวลา 8 นาฬิกาและทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย รับสัญญาณสดเวลา 10 นาฬิกา สามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์